ผมชื่อจินอูจองครับมาจากเกาหลี ก็อยู่ที่เมืองไทยประมาณเกือบเกือบสิบแปดปีแล้วนะครับ เพื่อนคนไทยนะครับเขาแนะนำให้ว่าเหมือนอาจจะมีโอกาสทำงานบริษัทที่เมืองไทย ผมก็เหมือนลองทำ อยู่ได้เลย
ผมชื่อแมทธิว ลอเรนซ์ ผมมาจากสหรัฐอเมริกา ที่ประเทศสหรัฐผมเป็นดีไซเนอร์ ที่ประเทศไทยเหมือนกัน ผมเป็นดีไซเนอร์
ไปท่าเรือดินแดงหน่อยนะครับ แล้วไปคนที่เก่าๆก็สวยนะครับ เราจะกำลังจะข้ามไปแม่น้ำไปสองวัด เพราะว่ามันอาหารก็อร่อยแล้วก็ถูกดี
เห็นบอกว่าตึกนี้เป็นร้อยปีแล้วเหรอคะ
บ้านเก่าแหละครับจะเป็นบ้านอากงอาม่าที่จะเป็นชื่อร้าน
ทุกคนบอกว่าอาหารอร่อย ประเทศสวย มีทะเล มีภูเขา อุดรธานีสนุกมาก ผมชอบทุกอย่างที่ประเทศไทย ผมไปทำงานได้ทุกที่ แต่ผมอยากมาประเทศไทยที่สุด
สำหรับผมตอนนี้ประเทศไทยเป็นบ้านผมตัวเองแล้วนะครับ
And it's just a great place to stay and just live long term.
เพราะผมรักประเทศไทยด้วยนะครับ
คนไทยโชคดีมาก ฝรั่งต้องมีเอกสารเยอะมากไปตมเยอะมาก โอ้ยปวดหัว